ที่ผ่านมามีประเด็นเรื่องของพระภิกษุที่ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับผมทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนายอนุชานาคาศัยนะครับ
ครับ
พร้อมนะครับกับทางนะครับนายสิบบวรแก้วงามผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับก็มีการพูดถึงนะฮะประเด็นพระสงฆ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสองเดือนนะฮะ
ครับ ครับครับ
เกี่ยวความเสื่อมเสียของพระสงฆ์ที่ไม่เอื้อต่อธรรมวินัยนะครับซึ่งตรงนี้ทางมหาเถรสมาคมแล้วก็ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมนะครับโดยมติเรื่องนี้เนี่ยนะครับคือเรื่องพระภิกษุที่มีจริยวัตรไม่เหมาะสมประพฤติตนไม่เอื้อต่อพระธรรมวินัยนะครับคือจะมีเกณฑ์อะไรบ้างในการที่จะเรียกว่าดำเนินการเรื่องนี้หนึ่งกำชับให้พระอุปัชฌาย์นะครับปฏิบัติตามกฎมหาเถรสมาคมและต้องเข้มงวดในการคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาบรรพชาอุปสมบทอย่างเคร่งครัดอันนี้คือก่อนเลย
ครับ
ที่จะไปบวชใครจะไปบวชต้องให้นะครับพระอุปัชฌาย์เนี่ย
อืม
คัดกรองก่อนว่าคนจะเข้าบวชเนี่ยคือสามารถจะบวชได้จริงหรือไม่จะไม่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียหรือไม่
ครับ ครับ อืม
สองกำชับเจ้าอาวาสครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาใกล้ชิดควบคุมพระภิกษุนะครับแต่ละวัดและสามเณรในปกครองให้ปกครองและประพฤติตามพระธรรมวินัยกฎหมายและกฎมหาเถรสมาคมอย่างเคร่งครัด
ครับ ครับ
สามอันนี้ใหญ่ขึ้นแล้วนะจากพระอุปัชฌาย์ไปเจ้าอาวาสและก็ไปกำชับให้เจ้าคณะผู้ปกครองในแต่ละระดับเช่นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดนะครับผมตรวจตราพระภิกษุในปกครองให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อา ครับ
หากพบเห็นหรือทราบข่าวเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้ดำเนินการแก้ปัญหาให้ยุติโดยเร็ว
อา
โดยไม่ต้องรอรับรองรายงานการประชุมจะทำให้การดำเนินงานตรงนี้เนี่ยมันเร็วมากขึ้นอันนี้คือ
อา ครับ เร็วมากขึ้น
กฎที่ออกมานะครับล่าสุดเลยนะฮะในการดูแลพระที่ปฏิบัติตัวเสื่อมเสียนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก